วลีดัง 3 ข้อนี้เป็นคำโฆษณาของชื่อสินค้าใด
พี่อันนี้อะไรนะ
คุณหลอกดาวคืออะไรวะ
คุณหลอกดาวคืออะไรอ่ะ
กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ
ต้นอะไรอ่ะต้นคืออะไรอ่ะมะม่วงเธอเล่นบ่อยใช่ไหมไอ้มุกเนี้ย
คุณหลอกดาวคืออะไรคุณหลอกดาวคือ
ไม่ข้อแรกไม่รู้
คุณหลอกดาวคืออะไรคืออะไรล่ะ
ผมรู้ แต่ว่าข้อ3ไม่รู้
งานกลุ่มไหมงานกลุ่ม
พี่เตอร์ข้อหนึ่งคืออะไรอ่ะ
ไม่ข้อหนึ่งอาจจะผิดก็ได้นะข้อหนึ่งอุ้ยคุณลอกผมเหรอ
วิคนหนึ่งเนี้ยแหละเนี่ยเอาถูกแล้วหนูตอบเลย
นักเรียนเรามีน้ำใจต่อกันไม่เป็นไร และนี่คือคืนครูไปยังวิชา 90 ค่ะ
90เรานับกันยังไงครับ
90
ก็คืออยู่ที่ว่าเกิดหรือว่ายุคที่ใช้ชีวิต
แต่เกิดไม่ได้นะมันต้องเป็นยุคใช้ชีวิต
ใช่
ใช่เพราะหนูเกิด
มากกว่า
98 หนูก็จะไม่ทัน
ผม1985ก็คือ90ปีสุดท้ายอ่ะอายุ13ละ 1999
อ๋อ
พูดแต่หน้าเด็กจังเลยอ่ะ
ขอบคุณมาก
แนะนำคลินิกนะคะ เอายัง
โฆษณาคลินิกเหรอ
ไม่มียังไม่มี
เอาโอเคเดี๋ยวให้นักเรียนแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพัทโอเควีโกค่ะช่วงนี้ติดตามได้หลายรายการเลยค่ะรายการใหม่ที่กำลังมีคือ Good Night Sunday ค่ะเป็นรายการ talk กับน้องๆ T-Pop ค่ะ
ช่องไหนครับ
ช่องพาสเตอร์ค่ะ Good Night Sunday นะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะพีคสยานะคะก็ปักตะกร้าซิงเมซินแล้วก็ไทฟ์หมาเด็กค่ะ
เย้
Type หมาเด็กคือแบบว่า type golden อ่ะไปกันใหญ่แล้ว
ใช่ type golden
ใช่ใช่มีด้วย
เขาจะมีคำว่าแบบอยากได้ผู้ชายที่เป็นทรง golden
เหมือนที่มะม่วงอมเข้าไปอะเหรอ
ใช่ใช่ซีอย่าลืมเอาไปเล่นกับน้องนัวนะ
ได
อันนั้นเรีย้ก type อมหัวหมา
อย่าไปเล่นเลย ได้เลยปล่อยยัง
ปล่อย22 กรกฎาคมนี้ออกยังคะ
ไหว
นี่และนี่คือซิงเกิลใหม่จากพิกษยาค่ะ
type หมาเด็ก
type หมาเด็ก
แพ้ทางให้ใช้มาเด็กแต่ยิ้มอ่อนเก่งไม่ดื้อไม่ซนน่ารักจนเราเสียอาการแพ้ทางให้ใช้มาเด็กตอนเธอยิ้มหวานหยุดทำให้รักสักทีจะได้ไหมแพ้แกไม่ไหวไอ้มาเด็ก
ไหนเล่นกับพี่เตอร์ซีเล่นกับพี่เตอร์ซีอ่ะแพ้ทางไอ้
เฮ้ย
ให้ใช้มาเด็กแต่ยิ้มอ่อนเก่งไม่ดื้อไม่ซนน่ารัก
เออได้เป็นเพลงที่เขินมาก
แล้วตอนจบเธออมหัวพี่เตอร์เข้าไป
กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะจะเล่นไปถึงเบอร์นั้นไหมนะ
พินมาม่วงแนะนำตัวละเรายังแนะนำตัวอยู่
อ๋อยังแนะนำตัวไม่เสร็จกันเนาะ
สวัสดีค่ะมาม่วงนะคะจาก Powerpuff Gay ค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้นะคะทุกช่องทางค่ะ
สวัสดีครับเติร์ดจากช่องเทพลีลาครับผม
เย้
มีอะไรฝากไหมคะช่วงนี้
ฝากฟูมิเฟสปีหน้า
ฝากฟูมิเฟสปีหน้านะครับกำลังมองหาพื้นที่กันอยู่
ค่ะ เจ้าของฮอต่างๆเห็นเทปนี้ก็ ทักมาขายบ้าง
เอางี้ทุกคนมั่นใจในเรื่องยุค 90 แค่ไหนคะรู้สึกคุ้นเคยกับมันแค่ไหน
โดโจนี่คือ90
ใช่ใช่ใช่โดโจ 90 โดโจ 90
ไทอัม90เหรอ
90ไทยอัม 90 ใช่ค่ะ
90ใช่ไหมอ๋อ
90 UFO
ลาฟี่แนนซี่
ค่ะ
อมรึกกุย
บาซู
ของพัดแบบแรปเตอร์อย่างเงี้ยหลุยจอนนี่หลุย
โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านักเรียนให้นักเรียนพัดเลือกคำถามก่อนเลยค่ะ
เอากลางๆแล้วกันค่ะ normal ข้อ2ค่ะ
Normal ข้อ 2 ค่ะ ข้อนี้ไม่มี choice ค่ะ
ไว้
เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นนะนักเรียนไม่ต้องรอให้คลิปจบได้ค่ะ จากคลิปดังต่อไปนี้คือการพับกระดาษรูปอะไรถ้าพร้อมแล้วคลิปมาค่ะ
อุ้ย
นักเรียนพัดค่ะ
คุณแม่รู้อะ
รถค่ะ
ถูกค่ะ
อันนี้คือการพับหัวรถ
ใช่พระหมวดแล้วเนี่ยคือรถตัวนั้นน่ะน่ะพระรถอยู่หลัง
นั่นน่ะใช่ใช่ใช่
อันนี้โอ้ เปิดมาแค่หัวรู้เลย
ก็คือพับหัวรถแล้วเดี๋ยวพับครึ่งแล้วก็พับท้ายต่อ
ใช่ พับครึ่งแล้วมันจะเสียบเข้าตรงเนี้ย
ใช่แล้วก็ไปเป่า
มันจะเป็นรถเลย
แล้วเป่าแล้วไงนะเป่าแล้วเล่นไงไม่เคยเล่นเลย
แข่งไงแข่ง
แข่งไงว่าอะไรจะไกลกว่
เป็นการแข่งใคร
ใช่ว่าใครไป
า
ไปไกลสุด
ได้ไกลกว่า
อ๋อเป่าทีเดียวใครไปก่อนชนะ
ใช่ ใช่
แล้วบางคนก็แบบแต่งมันอะระบายสีให้มันสว่ยๆ
ใช
เราต้องเป่าบนพื้นผิวเรียบใช่ไหมคะ
เขาจะแบบตอนนี้เขาจะตบให้แบนๆเพื่อมันจะได้ลู่ลม
ใช่ ใช่
พอเสร็จนี้เรา
เฮ้ยนี่อินมากเลย
นี่ล่ะนี่ล่ะ
โอ้ ไกลไกลมากไกลมาก
ฟิตเป่าลงไปข้างล่าง
รถอุ้ยอันนี้ชนะอันนี้ชนะ
เป่าตรงนี้นี่เล็งลมลงตรงนี้ น่าน
รถ
พี่มาเมื่อ
มันโป่ง
เป่าโชยทีนึงหนู
อันนี้มันหนัก
อยากให้พุ่งเข้ากล้องเลยอะค่ะ
มา
นั่นอย่างนี
เฮ้ย
ใช่
้
โอ้ยนี่ pro player นี่
เราใช้ปาก เราใช้ปากบ่อย
และในข้อนี้นักเรียนพัดได้ไปเลย100คะแนนค่ะ
เย่
แรงมาก
เก่ง และนักเรียนพัดได้เลือกต่อเลยค่ะ
หรอ Hard ค่ะข้อ3
ข้อนี้มี choice ค่ะถ้า choice ขึ้นกดได้เลยนะคะต้องรอ
ค่ะ
choice ขึ้นก่อนค่ะ
ครับ
ข้อใดไม่ใช่บริษัทรับส่งข้อความเพจเจอร์ของไทยถ้าพร้อมแล้ว choice ขึ้นค่ะ นักเรียนพีคค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชีสันค่ะ
ผิดค่ะ
The Boy ครับ
ถูกต้องค่ะ
เดอะบอยคือนิตยสาร
แมกกาซีน
หรอมันคือ อะไรอ่ะ
The Boy คือซีรีส์
นิตยสารพี่เติร์ด
เอ้าคือซีรีส์นะ
อันนี้
ซีรีส์ด้วย The Boys ก็มี <laughs> แต่อันนี้เขาน่าจะหมายถึงนิตยสาร
สมัยนู้นนะครับผมใช้แพ็คลิงก์
อู้
อ๋อหมายถึงบริษัทที่ใช้ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่หนูก็ใช้เหมือนกัน
พี่พิกน่าต้องเคยขึ้นปก The Boy ปะ
ใช่ไหมคะ
น่าจะต้องเคยขึ้น เอาจริงๆพี่พิกอาจจะต้องเคยขึ้น The Boy
เราพี่เติร์ดทันใช้เหรอคะ
ท่านใช้ครับ
โอ้
พี่ก็ทัน
ทันเพราะเราก็ขึ้นปก The Boy เขาบอก
เพจเจอร์ในประเทศไทยนะคะมีการนำมาใช้งานในปี 2520 และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะบริษัทที่มาเป็นบริษัทแรกเลยคือ Packlink นะคะแล้วต่อมาเนี่ยองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยได้ให้สัมปทานแก่เอกชนรายอื่นเริ่มจากโฟนลิงก์แล้วก็ไล่ไปฮัชชิสันและในข้อนี้นักเรียนเติร์ดได้ไปเลย150คะแนนค่ะ นี่ ไปต่อค่ะพี่เติร์ดเลือกเลยค่ะ
201ครับ
Legendary ข้อ 1 ค่ะไม่มี choice กีฬาประเภทใดในการแข่งขันเอเชียนเกมที่เป็นตำนานอันดับที่ 4
เป็นตำนานอันดับที่4แปลว่าได้ที่4
บ่มีสอยพร้อม
บ่มี choice เลยค่ะ พี่พัดค่ะ
มวยสากล
ผิดค่ะ
ไม่ใช่นะมวยนี่ที่1บ่อย
ไม่รู้ไง
อันดับที่
โหยากอ่ะยากจริงด้วยอ่ะ
4 เป็นตำนานเลยอันนี้
เทควันโดค่ะ
ผิดค่ะ
เซปักตะกร้อ
เฮ้ยใช่ไงเลย
ผิดค่ะ
เฮ้ย
ใกล้แล้วแปลว่าเขาเกือบ
วอลเล่เหรอ วอลเล่บอลเหรอ
ผิดค่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะยากจริงด้วย
ฟุตบอลชาย
อ๋อ
ฟุตบอลชาย คาดไม่ถึง
กูเลยไปคอยเซปักตะกร้อพุ่น
เกือบสำหรับทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะคะเขาเริ่มต้นเข้าร่วมการแข่งขันเป็นครั้งแรกในปี 1962 นะคะซึ่งผลงานที่ดีที่สุดที่ยังถูกพูดถึงอยู่เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นการเข้าใกล้เหรียญทองแดงโดยคว้าอันดับที่ 4 มาครองได้ 4 ครั้งค่ะ และในข้อนี้น่าเสียดายมากค่ะไม่มีใครได้คะแนนไปค่ะ
Yeah
เย้
โอเคไปกันต่อค่ะนักเรียนพีค
ข้อหนึ่งค่ะข้อหนึ่ง
นมเม็ดนมเพชร
ขอนมเม็ดกินค่ะ ไม่ใช่
เรา ล่อซื้อง่ายอ่ะ
ข้อนี้มี choice ค่ะ
ไว้
แผ่นเกมใดดังต่อไปนี้คือแผ่นเกมเครื่องเล่น
อุ้ยผมรู้แล้ว
Super Famicom ถ้าพร้อมแล้ว choice ขึ้นค่ะ
อุ้ยตายตรงนี้ด้วย
นักเรียนพัดค่ะ
ข้อหนึ่งค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าข้อ4คือวิดีโอ
คือเทป
ดูข้อ3 CD แล้วก็ข้อ2น่าจะเกมบอย
เกมบอย
Nintendo Game Boy จริงๆคล้ายๆกันปะคะข้อ1กับข้อ2วิธีการเล่นคล้าย
มันคล้ายๆเพลย์ยุคนี้ไหม
ข้อสอบไปเกมบอย
กันเพียงแต่ว่าข้อ 1ต้องต่อทีวี ข้อ2เป็นแบบพกพา
อ๋อ ข้อ 2เป็นแบบพกพา
แต่คุ้นๆว่าข้อหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีเครื่องเสริมที่วางเข้าไปแล้วก็สามารถใช้ floppy disk แทนได้
โอ้หรอ
รู้จักไหม floppy disk
มาหูจัก
ไม่รู้จัก floppy disk
Floppy disk คือ Drive A ใช่ไหมคะ Floppy disk คือ Drive A
ใช่ Drive A ที่มันเป็นแบบแผ่น สี่เหลี่ยมแบนๆน่ะเสียบเข้าไปในคอมอ่ะ
อันนี้พูดถึงอะไรกันคะเนี่ย
แผ่นป๊อปปี้ เอ
อ๋อ
Floppy disk
ฝรั่งเขาเรียกปั๊ปปี้ดีบอก
ก็หากพูดถึงเครื่องเกมคอนโซลที่สายเกมยุค 90 ประทับใจก็ต้องเป็น Super Famicom เลยค่ะ นับเป็นเครื่องเกมที่ขายดีเป็นอันดับ 15 ของเครื่องเกมที่ทำยอดขายสูงสุดตลอดกาลค่ะ
เมื่อก่อนมันมีเกมยิงเป็ดไงเป็ดบินบินแล้วก็เป็นรูปปืนอ่ะเออหนูมีอยู่
เอ อมียิงเป็ด
ใครเล่น
ที่เราต้องเปลี่ยนจอยเป็นปืน
เออ อย่าเป็นจะเป็นปืนอ่ะใช่
ยิงนกยิงนก
นกเป็ด
นกเป็ดน้ำ
เออ
แล้วการเปลี่ยนจอยเป็นปืนมันมีตั้งแต่ยุคนั้นแล้วเหรอพี่
ใช่
ใช่เหมือนเป็นตัวเสริมหรืออะไรสักอย่าง
อุ้ย
ตัวเสริมเพื่อเอามาเล่นกับอันนี้โดยเฉพาะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ล้ำจริง
และในข้อนี้นักเรียนพัดได้ไปเลยค่ะ50คะแนน
50แล้ว
ยังไม่มีคะแนนเลยอ่ะ
<laughs> มาแวะสรุปคะแนนกันค่ะตอนนี้
โอ้ยแวะสรุปคะแนนด้วยอ่ะพี่พีค
นักเรียนพัดกับนักเรียนเติร์ดสูสีค่ะ150คะแนนค่ะ
เย้
และนักเรียนพีคกับนักเรียนม้าม่วงก็สูสีค่ะกำลังตามมา
เด็กหลังห้องค่ะ
<laughs> นักเรียนพัดอยากให้นักเรียนหนุ่มเลือกบ้างไหมคะ
อ่ะให้นักเรียนหนุ่มเลือกค่ะ
โอ้ยหนูเลือกเหรอหนูเอาโอเค normal อันแรก
normal อันแรกค่ะ
เอามา
มาเป็นโจทย์จับคู่ค่ะนักเรียน
อ่า
จงจับคู่การละเล่นกับภาพอุปกรณ์ให้ถูกต้องถ้าพร้อมแล้วโจทย์ขึ้นค่ะ อันนี้ต้อง
อุ้ย
เขียนให้เสร็จก่อนนะคะแล้วค่อยกดตอบ
ยากจัง
นักเรียนเติร์ดค่ะ
1
ชูป้ายค่ะ
ผิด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 
1
ผิดผิด
B 2 C 3 D 4 A
ถูกต้องค่ะ การเล่นเป่ากบเป่ากบนี่มันเล่นยังไงคะ
ถูกต้องครับ เป่ากบก็เอาหนังยางมาวางแล้วก็
เป่าให้มันทับกัน
ให้มันทับกัน
อ่ะแล้วความสนุกมันอยู่ตรงไหนคะเกมนี้
เราก็จะได้ยางเพิ่มมาไปทำอะไรไม่รู้
ไม่ก็เอาไปต่อกันเป็นเชือกไง
นี่ไงนี่ไงเอามาทำนี่ไง
อาจจะเป็นการเล่นแล้วก็ไปให้สาว
แต่ผู้ชายเป็นเกมนี้เป็นเกมของผู้ชายไงผู้ชาย
ผู้ชายเป่าและเอาไปให้ผู้หญิงไงแต่อันนี้ทำสวยมาก
เอาไปให้ผู้หญิงไง
ใช่คนนี้ร้อยสวยมาก
เลยนะ
จริงอันนี้ใครร้อยอ่ะ
เลยอ่ะ งานแบบเรเก้
โอ้ยงานประณีตมาก
ร้อยสวยจริง
ทุกวันนี้ก็ยังโดดอยู่นะนะ งานก็ยังโดดอยู่นะ
<laughs> แล้วการเล่นหมากเก็บล่ะคะ
มาเก็บก็โยน
เราเล่นยังไงคะ
ก็โยนรวบ
อีกรับ ใช่
ซึ่งมันจะมีการเพิ่มความยากโดยการมีด่านอะไรด้วยเช่นแบบห้ามโดน
ใช่มีเข้าถ้ำมีข้ามกำแพงด้วย
โอ้ยทำไมแม่ไม่เคย
อุ้ย
อันอภินิหารเกินแม่โยนยังไงอะ
ได้เล่นไทยยาก
อ๋อจะให้ลองเลยอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอ้ยเอาละพี่พัด
ลองดู ข้างกำแพง
อันนี้คือต่อมาแล้วเหรอ
เอาละ
นี่มันจะเล่นอย่างเงี้ยต้องโยนสูงๆอ่ะอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็รวบ
อ๋อโยนเพื่อให้นางข้ามมืออ๋
ใช่อย่างนั้นน
โอ
อ
ะ
้
สมัย
แล้วโมราเรียกชื่อเป็นยังไงคะพี่พีค
โยนลูกปิงปองเรียกชื่อ
อ๋อแล้วโยนทำไมนะคะ
แล้วก็วิ่งหนีไงเพื่อจะได้มารับเสร็จแล้วก็มาปา
สมมติอยู่นี่ สมมติอยู่นี่ใช่ โยน
พี่พีค
มะม่วง แล้วหนี
หนูก็ไปเก็บแล้วก็ต้องทุกคนพอหนูเก็บได้เสร็จปุ๊บทุกคนต้องหยุด
แล้วปลา
นิ่ง
เพื่อนหนูจะได้ปาใส่ถ้าปาโดนคนนั้นก็ต้องมาเป็นต่อ
แล้ว Infinity War
ได้อย่างงี้เกี่ยว ชึบชึบฟืบชึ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 
Infinity War
ได้หักมือปะ
บชึบ อย่างงี้ให้พี่เกี่ยวอย่างนั้นแล้วก็ควายออกชึบ
เออเออใช่ใช่
ได้
ชึบ
ใช่ใช่อันนั้นเลย
อันนั้นนี่ไงเนี่ย
เกี่ยวปึ๊บปึ๊บแล้วนิ้วโป้ง
อุ้ยคิดถึงเลยอ่ะ อุ้ย
แล้วเนี่ยพังแล้วเนี่ย
อ่า
เนี่ยอ๋อเขาเรียก Infinity War เหรอ
หนูก็เพิ่งรู้ตอนแรกคิดว่าอเวนเจอร์
ไม่ใช่ชื่อศัพท์ใหม่เกินเขาเรียกว่าเล่นได้เล่นนี้เล่นยั้งไปเนี่ย
ไม่ได้
มันจะมาเอิญ Infinity War พี่เจพี่รู้จักไหมคะ
หนูรู้จักไม่รู้จักชื่อนี้เหมือนกันค่ะ
รู้จักเล่นได้หรือว่าเล่นอะไร
น้องรู้จักเป็นอะไร
ที่ประมาณนี้ป่ะ
และในข้อนี้นักเรียนเติร์ดได้ไปเลย100 คะแนนค่ะ
ว้าว
เออยังไม่ได้เลยอ่ะ
Easy 3ครับ
Easy ข้อ 3 ค่ะ ข้อนี้มี choice ค่ะ choice ขึ้นแล้วกดตอบได้เลยค่ะ
ครับ
ข้อใดดังต่อไปนี้ไม่ใช่คำพูดยุค 90s ถ้าพร้อมแล้ว choice ขึ้นค่ะ นักเรียนพีคค่ะ
สะเดี่ยวแห้ว
ผิดค่ะ
ธงสีแดง
ถูกต้องค่ะ แย่งไวมาก
ก็คือเป็นคำพูดของน้องเมย่าที่มันจะมีคลิปหนึ่งที่เป็นไวรัลก็คือน้องเมย่าสั่งเค้กและแบบบอกว่าให้บอกว่าหงอะไรอ่ะ
ให้แต่งหน้าเค้กเป็นหงสีแด
ให้เป็นหงสีแดง
ง
และทีเนี้ยร้านอ่ะเขาก็เลยทำครีมเขียนคำว่าหงสีแดง
ค่ะก็เลยกลายเป็นวลีใหม่
และคำนี้ก็เหมือนเปรียบประมาณว่าอุ้ยจึ้งมากแม่แบบสง่าแบบหงแบบแล้วเพิ่มสีแดงยิ่งจึ้งเข้าไปใหญ่อะไรอย่างนี้
สะเดวแห้วคืออะไรคะ
สระแห้วก็คือแห้วอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วสแมนแตนเนี่ยพูดอยู่ทุกวันนี้หนูก็ยังพูด
เลิศสมัยนั้นก็คือเลิศ
เลิศก็คือเลิศกิ๊บเก๋ก็คือ
กิบเก๋ยูเรกา
กิ๊บเกยูเรกาเนี่ยนานมากไม่ได้ยิน
เก๋อ่ะ
คุณแม่เคยพูดป่ะ
กิ๊บเก๋อยู่เลยก็คือแบบคูล
ใช่
และในข้อนี้นักเรียนม้าม่วงได้ไปเลย50คะแนนค่ะเย้ ข้อไหนต่อดีคะนักเรียนม้าม่วง
ก็รีเจน
เอาแล้ว
อันสุดท้าย
ว้าว
Legendary ข้อ 3
ไม่ไงพี่พีคเขาจะได้แซงทุกคนเลย
อ๋อ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะซิส
ไม่มีช้อยส์ค่ะวลีดัง3ข้อนี้เป็นคำโฆษณาของชื่อสินค้าใดต้องบอกเป็นชื่อแบรนด์นะคะ
สามต้องตอบทั้งสามข้อเหรอ
เดี๋ยวครู ใช่ค่ะทั้ง3ข้อเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะคะอันที่1ก็คือ คุณหลอกดาว อันที่2คือกลิ่นมาดามหอมชื่นใจ อันที่ 3 คือต้นต้นรถเป็นอะไร
พี่อันนี้อะไรนะ
คุณหลอกดาวคืออะไรวะ
คุณหลอกดาวคืออะไรอ่ะ
แต่ว่าข้อ 3
กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ
ต้นต้นอะไรอ่ะต้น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 คืออะไรอ่ะมะม่วงเธอเล่นบ่อยใช่ไหมไอ้มุกเนี้ย
คุณหลอกดาวคืออะไรคุณหลอกดาวคืออะไร
ไม่ข้อแรกไม่รู้
คุณหลอกดาวคืออะไรคืออะไรล่ะ
ผมรู้ แต่ว่าข้อ3ไม่รู้
งานกลุ่มไหมงานกลุ่ม
โหล ไม่คุณหลอกดาวคือ skincare เหรอ
ไม่บอกขอประเภทข้อ3ได้ไหมแล้ว
แลกกับประเภทข้อ 2ข้อ 1แลก
แลกกับข้อหนึ่ง
ข้อ 1ได้ใครบอกใครก่อน
กับประเภทข้อ1
ข้อ3อยากรู้แค่ว่ารถมันเป็นอะไร
หัวเทียนบอด
หัวเทียนบอดเหรอหัวเทียนบอดต้องใช้อะไรวะ
สำลีใช้สำลีบอกข้อหนึ่งมา
เป็นเขาเรียกเครื่องแต่งหน้า
เครื่องแต่งหน้าเป็น cosmetic ไม่ใช่ skincare
มิสทีนเหรอ
ไม่ใช่สกินแคร์
พี่ตาข้อหนึ่งคืออะไรอ่ะ
ไม่ข้อหนึ่งอาจจะผิดก็ได้นะข้อหนึ่งอุ้ยคุณลอกผมเหรอ
อุ้ ยข้อหนึ่งเนี้ยแหละเนี่ยเอาถูกแล้วหนูตอบเลย
เอ้า
นักเรียนเรามีน้ำใจต่อกันไม่เป็นไร
ตอบแล้วบอกก่อน
เมื่อกี้ใครกดอ่ะเมื่อกี้ใครกดอ่ะ
หนูกดก่อน
ตอบก่อนไม่ได้ยังไม่เขียนเลย
หนูกดก่อนมันอยู่ในหัว
เฮ้ยผิดป่ะวะเนี่ย
จับหัว
อาจจะผิดนะเนี่ย
กดค่ะ
พี่เตยค่ะ
นักเรียนเติร์ค่ะ
ข้อแรกมิสทีนข้อที่2มาดาม ข้อที่3ไดเกียว
ผิดค่ะ
เฮ้ยเคียอะไรวะ
นักเรียนพัดค่ะ
มิสทีนมองเลยะแล้วก็ไดเกียวค่ะ
ผิดค่ะ เราอย่ามั่นใจกับอะไรมากเกินไป
โอ้ยทำไมตอนแรกหนูก็เขียนว่ามองเลยะ
ใช
แป้งห่อมเย็นถ้าจำไม่ผิดคือแป้งหอมเย็นมองเลยะ
ได้กลิ่นมาดาม
มาดาม เอาพี่ทิ้งหมดแล้ว
พี่พีค่ะ
สบู่รักวะคะแล้วก็มาดามแล้วก็ไดเกียว
คุณหลอกดาว
ผิดค่ะ
ใบ้ไหมล่ะก่อนเฉลย ใบ้ประเภท3 อย่าง
ได้มันแพ้หมดแล้วแหละ ค่ะอุ้ยแต่สนุกอ่ะอันเนี้ย
อันแรกเป็นเครื่องสำอาง
นี่ไงมิสทีน
อันที่สองเป็นแป้ง
แป้งตางู
และอันที่สามเป็นน้ำมัน
น้ำมันทูที
ไดเกียวทูที
น้ำมันทูทีดีๆ
ใช่
ข้อ2อ่ะแป้งตางู
ข้อสองแป้งมองเลยะ
แป้งตางูกินมาดามหอมชื่นใจ
แป้งเภสัช
เป็นสัตว์อะไรวะ
โอ้
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักอ่ะ
อ๋อ แป้งเภสัชขวดสีชมพู
ที่เป็นรูปผมแบบ
และอันที่หนึ่งมิสทีนถูกแล้ว
อ๋อ
อ๋อถูกแล้วมิสทีน
มีที่ก็เลยบอกว่าอย่ามั่นใจกับข้อนั้นมากเกินไป
ชาติคะเด็กตกน้ำรีบช่วยสิคะ
คุณหลอกดาว
ลองให้ มะม่วงทำให้ดูหน่อยได้ไหมต้นๆอ่ะ
ต้นรถเป็นไรอ่ะรถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะทำไมไม่ใช้น้ำมันทูทีดีๆล่ะเพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ต้องยกมาข้างหน้าด้วยเลย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
นี่ถือหมวกกันน็อก
ใช่
เออต้องถือหมวกกันน็อกสีขาว เออตลกมาก
แต่ในข้อนี้น่าเสียดายมากค่ะไม่มีใครได้คะแนนไปค่ะ อุ้ย202ข้อแล้วว่ะเอาล่ะพี่พีคเลือกไหมคะ
150ค่ะอันหนึ่งค่ะ
หาข้อหนึ่งค่ะข้อนี้เป็นจับคู่ค่ะนักเรียน
ว้าย
นี่จับคู่อีกแล้วอ่ะ
อีกละบออีกละบอ
1 2 3 4คู่กับ A B C D จับคู่ภาพกับชื่อตัวละครของหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะและมหาสนุกให้ถูกต้องถ้าพร้อมแล้วโจทย์ขึ้นค่ะ
อ้าว
อุ๊ย
นักเรียนเติร์ดค่ะ
หนึ่ง หนึ่งปังปอนครับ สองหนูหินอินเตอร์ครับ สาม นายกล้วยไข่ครับสี่หนึ่ง ผิดเนี่ย
ผิด
เชี่ยเอ้ย
1ปังปอนค่ะ2หนูหิน3เหน่งค่ะแล้วก็4นายกล้วยไข่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เย้
สามกับสี่ไม่รู้จักอ่ะ
สาวดอกไม้กับนายกล้วยไข่
รู้จักแค่1 2 3เหน่งไม่รู้จัก ไม่เหน่ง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 ลืมเพราะว่าอาจจะคนนี้น่าจะชื่อเหน่งเพราะว่า
ไม่สามคือเหน่งนะ
สามจะชื่อนายกล้วยไข่ไม่ได้
เออจริง
สามจะชื่อนายกล้วยไข่ไม่ได้
ปังปอนเป็นใครคะพี่พัด
ไม่เขาเป็นลูกพี่ต่ายพี่ต่ายเป็นนักเขียน
อ๋ออันนี้คือเขา
เขามี character ของเขาพี่ต่ายเขาจะวาด character เขาไอ้การ์ตูนสามช่องอ่ะ
อ๋อปังปอนคือ
เสร็จแล้วเขาก็มีฉากที่แบบเริ่มมีลูกเขามาเสร็จแล้วตัวละครนี้ดังก็เลยแยกออกมาเป็นซีรีส์
ส่วนหนูหินนะคะ
สาวใช้
แต่งโดยคุณอ๊อพดุงไกรศรีนะคะนักเขียนจากอุบลทดลองเล่าเรื่องราวที่มีรากเหง้าจากแดนอีสานก็เลยเกิดมาเป็นหนูหินอินเตอร์นั่นเองค่ะแล้วก็ข้อ3นะคะเป็นแก๊งพ่อบ้านนะคะก็ประกอบด้วยเหน่งฉลงและฉลูที่จะมานัดสังสรรค์กันเมื่อภรรยาอนุญาตนะคะก็เป็นซีรีส์ feel แบบขำขันใกล้ตัวเหล่าพ่อบ้านนะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือสาวดอกไม้กับนายกล้วยไข่นะคะเอกลักษณ์ของเขาคือการล้อเลียนละครแล้วก็ดัดแปลงพวกวรรณกรรมดังๆมาทำเป็นการ์ตูนสร้างความบันเทิงนั่นเองค่ะ และในข้อนี้นักเรียนพัดได้ไปเลย150คะแนนค่ะ เย้เรามาแวะสรุปคะแนนกันค่ะตอนนี้นักเรียนพัดนำอยู่ที่ 300คะแนนค่ะ
อยู่เขา 300เลยอ่ะ
ตามมาติดๆด้วยนักเรียนเติร์ด250คะแนนค่ะ
เออ
และนักเรียนม้าม่วง50คะแนนค่ะ ส่วนนักเรียนพีคกำลังตามมา เย้ มีทำท่าด้วยท้ายหมาเด็ก
จริงๆเมื่อกี้หนูตอบถูกเลยนะคะคุณครูแต่ว่าหนู
กดไม่ทัน
มือสั้นกว่าพัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเหลือข้อไหนดีคะพี่พัด
เอา50ค่ะข้อสุดท้าย
50ข้อ2นะคะ ข้อนี้นะคะจะมีแค่ท่าให้ดูแต่คลิปจะไม่มีเสียงนะคะ
อ่า
จงร้องเพลงตามท่าเต้นในคลิปให้ถูกต้องถ้าพร้อมแล้วคลิปมาค่ะ
เฮ้ย
นางเงือกน้อย
ไม่ได้กดนะครับ
อ้าวพี่พัด
นางเงือกน้อยมีชั้นบนมีชั้นล่างมีชั้นหน้ามีชั้นหลังนางเงือกน้อยลอยไปก็ลอยมา
ผิดแล้วเปล่า
ผิดค่ะ นักเรียนเติร์ดค่ะ
นางเงือกน้อยตบบนตบล่าง
นางเงือกน้อยแอเรียลเออร์ซูล่า
ตบหน้า ตบหลัง เรียกไม่มี
แล้วไงต่อ
แล้วแต่หมู่บ้านอีก
ปากกระเป๋ายิ่งฉุบ
ผิดค่ะ
นางเงือกน้อยลอยไปลอยมามีด้านบนมีชั้นล่างมีด้านหน้ามีด้านหลังก็พร้อมพร้อมกันแน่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 
ยาวขนาดนี้เลยเหรอ
อะไรเหี้ยอะไรสักอย่าง
ร้องไม่เป็นภาษาค่ะ
ว่าทำไมมันยาวจังวะ
ฟังไม่ออกค่ะ
ตบพร้อมพร้อมกัน and one and two and three
and one and two and three เลยเหรอ
ไม่รู้ มันจะมีต่ออีกนิดนึงอ่ะ
ใช่มันมีต่ออะไรอ่ะ
อันนี้50อุ้ยจดแล้ว
ร้องเลยร้องเลยแม่
จดเนื้อเพลงแล้ว
แม่ร้องเลยอ่ะแม่ลองร้องซิอะไรซิ่งไปซิ่งมาอะไร
ซิ่งไปซิ่งมา
อะไรอ่ะไปนางเงือกน้อยลอยไปลอยมามีชั้นบน
นางเงือกน้อยลอยไปลอยมามีชั้นบนมีชั้นล่างมีชั้นหน้ามีชั้นหลังมีพร้อมพร้อมกันอ่ะ 1 2 3 4 5 6
ชั้นหนึ่ง จบที่ตรงไหน
ไม่
7 8 9ปากกระเป๋ายิงฉุบ
นี่ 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 นี่บอก
ถูกต้องอ่ะ
อ๋อต้องมีปากกระเป๋ายิงฉุบื
ได้ค อแต่ละภาคและแต่ละโรงเรียนอ่ะ ก็จะต่างกันใช่ถ้าในเฉลย
อ่า
โอ้ย
ก็คือ
แต่หนูขาด 10ไปอันนึงไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
เคยเล่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใกล้เคียงสุดแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเรามีคะแนนแล้ว
และในข้อนี้นักเรียนพีคได้ไปเลย50คะแนนนะคะ
ขอบคุณค่ะพอละพอละ
เย
เอาอีก
้
พอแล้วเหรอเอาอีกเอาอีก
หน่อย
เอาสะใจ
150ก็ได้เอาหนูเอา
อะไร
อ่ะ
ครึ่งทางเนาะคนละครึ่งทาง
150
150 Hard ข้อ2ค่ะโอเคข้อนี้นะคะไม่มี choice จับหูเตรียมกดได้เลยครูว่าแย่งกันแน่นอน
จริงเหรอ
วิกฤตการณ์การเงินในเอเชียที่เกิดขึ้นในปี 2540 มีชื่อเรียกติดปากทั่วไปว่า
โอ้
อ้าว
เอาละ
นักเรียนพีค่ะ
2540ฟองสบู่แตก
บ้าไม่ใช่
ตุ้ม
โกโก้คันเปล่า
ขอคำตอบสุดท้ายค่ะ
ต้มยำกุ้งนั่นแหละ
ขอคำตอบสุดท้ายใน 3 2
โอเค วิกฤตการณ์การเงินโอเคฟองสบู่แตกก็ได้ค่ะ
ต้มข่าไก่
ผิดค่ะ นักเรียนเติร์ดค่ะ
ต้มข่าไก่
ถูก คือมันเกิดฟองสบู่แตกแต่ว่าชื่อของอีเวนต์นั้นเลยเขาจะเรียกกันว่าต้มยำกุ้งค่ะ
ทำไมเราไม่เชื่อตัวเองอ่ะ
หนูบอกไปแล้วต้มข่าไก่
ซึ่งวิกฤตการณ์การเงิน 2540 หรือต้มยำกุ้งนะคะเริ่มต้นเมื่อวันที่เท่าไหร่มีใครรู้ไหมคะ
กรกฎาป่ะคะ
เฮ้ยใช่
กรกฎา
2 กรกฎาคม 2540 ค่ะ
โอ้ยคุณแม่จำแม่นน่ะ
เดา
เฮ้ย เจ๋งอ่ะเป็นวันที่ประเทศไทยประกาศลอยตัวค่าเงินบาทและต้องขอความช่วยเหลือทางการเงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF นะคะแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าต้มยำกุ้งนักเรียนรู้ไหมคะ
เขาลองเอากะเพราไข่เยี่ยวม้าแล้วมันไม่ได้มันยาวใช่
มันพูดยากเกิน
ในแฮชแท็กตอนนั้น
กะเพราไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบอะไรฮะ
มันยากเกิน
ลูกค้าบอกลดหน่อยแฮชแท็กมันเกิน
ลดหน่อยให้มันดูแบบอุ้ยประเทศไทยอ๋อต้มยำกุ้ง
อ๋อ
แต่ว่าต้มยำกุ้งมันดูเผ็ดกว่ามันดูแสบกว่าเราเอาตัวไปแช่ในต้มยำกุ้งอ่ะน่าจะแบบ
ถ้าเป็นยุคนี้ก็ต้องวิกฤตการณ์ปักตะกร้า
และในข้อนี้นักเรียนเติร์ดได้ไปเลย150คะแนนค่ะเย
เย้
้ ข้อไหนต่อดีคะนักเรียนเติร์ด
100ครับ
100ข้อ3ค่ะข้อนี้ไม่มี choice ค่ะจากชื่อตัวละครอย่างทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาล่า and โพมาจากเรื่องอะไร
หนูก่อน เทเลทัมมี่
ไม่ใช่เซรามูน
เจ้าขุนทองจ้า
เทเลทับบี้หรือเซเลอร์มูนดีคะ
เทเลทัมมี่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ดีนะไม่ตบก่อน <laughs> ตอบวินนี่เดอะพู
ไม่แต่ว่าพี่อยากรู้เพราะว่าพี่มีเรื่องราว
อ่ะ
เรื่องจริงเลยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะไข่หวานนกแก้วของพีกอะเขาจะมีตุ๊กตาตัวโปรดคือหมีภูแล้วหมีภูอะไส้แตกแล้วเราก็เลยไปซื้อตัวดิสซี่ มาเป็นเพื่อนเขา
ไปซื้อมาเป็นเพื่อนเขา
ใช่แล้วก็เลยรู้ชื่อนี้
เจ้าป้าตอนแรกฟังกูตั้งใจฟังมากนึกว่าจะเป็นประวัติ
ไม่จะเป็นวาสีตัว
สี่ตัวนี้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไง อ๋อไข่หวานไปกินไส้แตก
ไข่หวานไปกินหมีภูไส้แตกก็เลยต้องหาเพื่อน
ไม่ เป็นประวัติที่ทำให้เขารู้จัก
เทเลทับบี้
สี่ตัวนี้
ซึ่งในเรื่องนะคะก็จะมีทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาล่าโพออกมาเล่นอะไรสนุกสนุกให้เด็กได้ดูในยุคนั้นนะคะฉายครั้งแรกในประเทศอังกฤษแล้วก็ได้รับความนิยมไปทั่วโลกค่ะส่วนในไทยเนี่ยเริ่มฉายตอนปี 2542 ค่ะ 2542 ก็ปี 99 เลยและในข้อนี้นักเรียนพีคได้ไปเลย 100 คะแนนค่ะเย้
อุ้ยแซงหนูแล้วว่า แซงหนูแล้วว่า
ขอนำก่อนนะ
นำแล้วว่าเหงาเลยอะอยู่ล่างอะ
ก่อนนะก่อนนะ
Legendary ข้อ 2 ค่ะนักเรียนไม่มี choice ไม่ใช่จับคู่แต่เป็นเรียงลำดับค่ะจงเรียงลำดับภาพเกมบน Windows จากเก่าไปใหม่ให้ถูกต้องถ้าพร้อมแล้วโจทย์ขึ้นค่ะ
ยากมากอ้าวมีแค่3อันเองเหรอ
3 อัน
3 2 1
ผิดค่ะ นักเรียนเติร์ดค่ะ
312
ผิดค่ะ นักเรียนพัดค่ะ
3 2 1เอาตอบเลยหรือเปล่าไปแล้ว
อีกรอบไหมอีกรอบอีกรอบอย่างอื่น
1 3 2ค่ะ
ผิดค่ะ
213
ผิดค่ะ
ไอ้ ไม่ใช่เห็นไหมล่ะมัดกองหนู1 3 2
3 2
2 3 1ค่ะ มันอาจจะทำให้ดูสับสนเพราะภาพมันดูใหม่แต่จริงๆตัวเกมอะเก่าเก่าสุดเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วที่มาของเกมน่าสนใจมากเลยค่ะเพราะว่ายุคนั้นเป็นยุคที่เพิ่งแบบมี PC เขาก็เลยเหมือนทำเกมมาเพื่อให้คนอะลองเล่นแล้วจะได้คลิกเมาส์เป็นว่าแบบลากยังไง
อ๋อจับลากคิกลากคิกอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะก็เริ่มมาที่ Solitaire ก่อนในปี 1990 ค่ะส่วน Minesweeper เนี่ยก็คืออยากให้คนคลิกขวาคลิกซ้ายเป็นแล้วก็มาที่เกมสุดท้ายก็คือ Free Cell ค่ะอันนี้ก็คือเพิ่มความบันเทิงมากขึ้นแล้วเพราะว่าคนก็น่าจะคลิกเมาส์เป็นแล้วเรียบร้อยในยุคนั้นค่ะ
อื ม
แล้วข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนไปอีกแล้วค่ะ
อุ้ยไม่มีใครได้อะแบบ
200 เสียหมดเลยอ่ะ
legend เลยอะ
มีคะแนน200อีกไหมคะเอามาเล่นอีกสัก 3
อยากเล่นอีก
อยากเลยดิ
ข้อ
อยากเล่นอีก
ก็เดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนรอบสุดท้ายกันนะคะวันนี้นักเรียนเติร์ดจบไปที่400คะแนนค่ะ ต่อด้วยนักเรียนพัด300คะแนนค่ะเย้ และนักเรียนพีค150คะแนนค่ะ
ค่ะ
ส่วนนักเรียนม้าม่วง50คะแนนค่ะ
และสมันแตน
ทำท่าสุดหล่อทำท่าสุดหล่อ
เออสุดหล่อนี่
วันนี้สนุกไหมนักเรียนรู้สึกแบบได้ย้อนความหลังไหม
นางเงือกน้อยลอยไปลอยมามีชั้นบนมีชั้นล่างค่ะ
ดีค่ะได้นึกถึงอะไรเก่าๆแฟนเก่า
เอ้ย
โรง
มีแล้วเหรอคะตั้งแต่เด็กกันเหรอคะคุณแม่
โรงเรียนเก่าเพื่อนเก่าไออย่างไอเล่นเมื่อกี้ก็นึกถึงบรรยากาศ
โรงเรียนเก่า
ใช่บรรยากาศโรงเรียน
โรงเรียนนะจริงๆมันแบบนึกถึงมัน flashback นึกถึงบรรยากาศตอนอยู่โรงเรียน
ก็จบแล้วนะคะกับคืนครูยุค 90 ในวันนี้นะคะขอบคุณนักเรียนพัดนักเรียนพีคนักเรียนม้าม่วงนักเรียนเติร์ดนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราไว้เจอกันใหม่
ขอบคุณนะเพื่อนๆ
EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย